เบิกเลิกเบิกเลิกเบิกเลิก อ่า โอ้โห โอ้ย มีคนมาถอยรถใหม่นะครับอ่ามีคนมาถอยรถใหม่ ไหนนะครับ เอ็กซ์สวัสดีครับนี่ เด้ เอ้ยไอตัวสีส้มเมื่อกี้ที่ดูนี่ว่าใช่ไหม
ร้านอาหารบ้านบอน
ออกรถแล้วนะครับนี่เดี๋ยวตรงไปท่ายางเลยแล้วกันนะครับครับนี่ เดี๋ยวตาม รถมือสองนะครับ รถมือสองนะครับ รถมือสอง นี่ ลอกคันนี้เหรอ โอ้โห
เลือกฟอร์ซ่าก็ได้ อันนี้ฟรีดาวได้
โอ้ยฟอร์ซ่าก็สวย
อันนี้เกียร์โน่ครับ
ก่อนไปกินอาหารป่านะ แวะแวะมาดูรถเครื่องเขาหน่อย เออเขามาซื้อกันนะครับนี่เพื่อนเขาจะซื้อกันเลือกดูอยู่พาไปดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศที่ร้านมือสอง เพื่อนเลือกดูอยู่นะครับ นี่รถเพียบเลย เพียบเลยนะครับมีที่ มีที่ซ่อมมีอะไรนะช่างซ่อม นี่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 แรงแรงซ่อมเลย นี่ นี่ นี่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 ช่างกำลังซ่อมอยู่เลยครับ โอ้ โชคโชคนี่คู่เท่าไหร่นะ เอาละฮะ แต่งสวยเลยนะครับนี่พร้อมแต่งนะครับนี่นี่นี่ รถมือสอง รถเครื่องมือสองนะครับบรรลาดนะครับ โอ้ย น่ากินทุกขันเลยนะครับ
รถไม่รักคุณคนเองไม่ว่าทุกเม็ดทุกใจและบอกก่อนว่ามีตลอดชีพด้วย ถ้าขึ้นรถหนักเลยข้อหาหนักหลังจาก วันที่หนึ่งนี่คุณหมายใหม่นะ
ล้อแต่งล้อแต่งล้อแต่ง ล้อแต่งล้อแต่ง
หนักเลยพี่หนักเลย
แสนที่
ติดมาแล้วก็
วันนั้น เราไป
ต้องแผนเอาไป อ่า สิบสองปียกเลิกให้แต่ถ้าเขาจะเช็ค
อ๋อ
เอ้มองจ้องคันนี้ใหญ่เลยเนี่ยฮะเอาเนี่ย
ว่าคุณมีข้อหาหนักเนี่ยเขาจะไม่ยกเลิก
อ๋อ
โอ
แต่ออม้สินพวกพวกแอปธนาคารเนี่ยเขาจะยกเลิกให้หมดเลย
ย
อ๋อ
แต่คือรถเขายกเลิก
แมันเคสเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่คืนปุ๊บนะติดโตโยต้าเลนซิ่งเก้าปีผมยื่นไปตรงส่งผ่านใช่
อ่า
เออ
นี่ฟอสซ่าสามร้อยสิบเนี่ย ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับฟอสซ่า ขายผ่อน แสนหกปีสองพันยี่สิบสาม
แล้วไม่ไม่ไม่เขาจะดูว่าเป็นยังไงอ่า
ทำงานได้เรา มันคุณไม่ต่างกันมาก
ได้
ของหน้าตามเนี่ย
ฟอสซ่าสามร้อยห้าสิบ
ได้ ได้
เอฟวีมอเตอร์ ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีเงินค้ำ ศูนย์บริการ
ที่ปล่อยยึดปล่อยไปไป รถยนต์ถูกไหม
อ่า
อ่า
แต่เนี่ย
พี่ค้างส่งบ้างไหม
ชื่อด้วยกันอันนี้ชื่อยอดใช่ไหมที่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาติดเพชร
เออ
ค้างส่งเยอะไหม
โอ้ย
มีคนมาถอยรถใหม่นะครับอ่ามีคนมาถอยรถใหม่ นี่นี่นี่เอ็กเอ็กเอ็ก เซกมาถอยรถใหม่นะครับ เอ็กซ์สวัสดีครับนี่ นี่ เอ้ยไอตัวสีส้มเมื่อกี้ที่นี่รู้นี่ว่าใช่ไหม
สีอันเดียวสีส้มนั่นแหละ
เอ้ย นี่นะครับ เจริญชัยท่ายางนะครับ แหมพี่เอ็กซ์ถอยคันนี้นะครับ อ่าเฮ้ยเอาจนได้นะ ลาโน่สีเขียว โอ้ย ฮอนด้าเจริญชัยท่ายางนะครับนี่ ชัยท่ายาง เอ้ย พี ซี เอ็กซ์ อันนี้ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบแล้วมั้งรุ่นใหม่นะ เอ ดี วี โอ้โหมา ไอ้ฟอสซ่าเขาไม่มีแล้วเอาข้างในข้างในไอ้ฟอสซ่า ฟอสซ่าหน่อยครับดูฟอสซ่าพาไปดูฟอสซ่า ฟอสซ่าออกใหม่สามร้อยห้าสิบ นี่เวฟยังมีสีเขียวใหม่เลยเวฟนี่เวฟ โอ้ย ดูฟอสซ่าฟอสซ่า นี่ฟอสซ่า พีเอ็กซ์ทำรายการอยู่นะครับ นี่นี่นี่ สามร้อยห้าสิบฟอสซ่า โอ้ชอบชอบนี่จ้องอยู่จ้องอยู่มานานแล้ว โอ้ยงามแท้เนาะสีนี้ก็สวยดีเนาะ อืม ดาวเก้าพันหกสิบงวดเดือนละสี่พัน โอ้ ฟอสซ่า อืม เท่จริงๆเลยเนี่ยโอ้โห เมื่อก่อนชอบไปมดแดงนะครับนี่รถตัวนี้ ขี่แปลงร่างเลยนะครับเมื่อก่อนนะ นี่ เอ ดี วี ฟอสซ่าสามร้อยห้าสิบไม่ไกลเกินฝันนะครับ อีกไม่นานคงได้เจอกันนะครับ อีกไม่นานคงได้เจอกันฟอสซ่า ดาวเก้าพันนะครับหกสิบงวด ดาวหมื่นหนึ่ง สี่พัน นี่ตัวแพงฟรีฟรีตัวแพงตัวแพง นี่ ตัวนี้ทีเด็ดที่โชคนะครับทีเด็ดที่โชคนี่ โชคนี่ก็คู่ละหมื่นกว่าแล้วนะครับ โชคนี่นะ
มันเครดิตมันไม่ลดให้อะดิอย่างเงี้ยเพิ่งจะลอง พี่ถ้าจะเอาให้เพื่อนโทรมาก็ได้เดี๋ยวคนที่ทำสัญญาให้
ไม่ว่าจะซื้ออะไรมันตื่นเต้นทั้งนั้น
สีมันได้จริงนะสีมันได้
มันสวยก็สีเวสป้าฉันที่ฉันถ่ายไว้อ่ะเยอะเลย
เออ แล้วมันไม่ตลาดดีอะเขาขี่เข้าไปในตลาดเนี่ยมันไม่ซ้ำใครเลยอะมันยังไม่มีใครนะ เออไม่ซ้ำมันหายากอ่ะ อ่าเบิกเลิกเบิกเลิกเบิกเลิก
เดี๋ยวกลับมา
อันนี้เป็นตัวรีโมทเคยใช้ระบบรีโมทไหมคะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะเคยใช้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยโอเคอันนี้เป็นพรบเก็บไว้ก่อนนะคะส่วนทะเบียนรถอีกประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนจะได้นะจะได้หลายคนแจ้งอันนี้จะจองเลขทะเบียนให้เลย
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวแค่ว่าไอ้ที่นี้มันจะจองทะเบียน
อ่ามันต้องบอกไว้ก่อน
อ๋อ
ติดสต็อกไว้ก่อนแล้วประมาณวันพรุ่งนี้
แต่นี่มันเป็นรถเดินไหมเราพอดูแล้วเราสามารถจำได้เลยได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อต้องจองจองไปเลย
ใช่ ใช่ถ้าจองต้องจอง
อ๋อ ถ้าจอง
อ่าถ้าจองแล้วก็เสียตังค์เพิ่ม
นะแล้วแต่เลขด้วยเหรออ่าอ่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลขอะไรครับหรือว่าเราจะต้อง
ใช่ค่ะ อ่าเราต้องดูได้เลยว่าสมมติว่าเป็นหลักสามพันเขาจองหลักสามพันสามสองห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอง
ประมาณคน
ช่องมาแล้วนะครับ
เขาส่งมาได้ได้
เดี๋ยวช่องสอนนะครับ
ต้องมีเลขกับรถไปด้วย อันนี้พูดตรงนี้ อ่าใส่แม่ของไป บอกใส่ไปไหม
เดี๋ยวใส่ไหมหมวกไม่ได้ไม่ใส่
โอ้โหใส่หมวกได้พอดีเลยนะโอ
ใส่หมวกได้พอดีใช่ค่ะ
้ใส่ของกว้างด้วย
เออ อันนี้ต้องพอ
เอาไหมพรุ่งนี้โทรมาไปได้เลยเพราะจะไม่มีรถตอน
<laughs>
สีส้มได้สีส้ม
นี้หมด หรือจะเอาสีส้มก็ได้ สีส้มรอไม่นาน
เนี่ย สีส้มกับสีเขียวเนี่ยจ้องไว้อยู่เนี่ย
อ่าถ้าสีส้มอ่ะไม่นานเดี๋ยวรอรถมาก็คือได้เลย
และนี่ไม่มีใครจองใช่ไหมมันขึ้นได้เลย
อ่ามีเขาทำสัญญาแล้วไม่ผ่าน
อ๋อ อ๋อ ยังไง
สตาร์ทยังไงยังไง
อันนี้ระบบมันไม่ทำงาน
อ่า
อ่าที่รีโมทเป็นไฟสีแดงแล้วกดแช่ตัวล่างรูปกุญแจนะแช่ไฟเป็นสีเขียว
อ่า อ๋อสีเขียวคือทำงาน
อ่า อ่านึกภาพลูกกุญแจเสียบลูกกุญแจกดเข้าไปอ่า
อ่าก็จะเนี่ย
หมุนหนึ่งแก๊ก
อ่า
ขีดตรงกับภาษาอังกฤษนะสำหรับกดสวิตช์ด้านข้าง
อ่า อ๋อไปเกาะ
ตัวล่าง ตัวล่างเปิดเบาะ
อ่า
F บนนี่เปิดฝาถังน้ำมัน
อ๋ อ
หมุนครั้งที่สองเป็น on พอไฟสีสีส้มดับก็กำเบรก ตาได้ แล้วไม่มีแปลว่าต้องกำเบรก
อ๋อ
ได้ นี่เป็น rolling stop อันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ ใช้นะว่า
อะไรนะอะไรนะ
rolling stop เป็นระบบประหยัดน้ำมัน
เอาเวลาจอดน่ะเหรอ
ได้ ประหยัดน้ำมันราคาถ้าใช้นี่นะเวลาติดไฟแดงเครื่องจะ
อ๋อ พอตอนที่ไฟ
ล็อกไฟเขียว
อ่า
ถ้าไฟเขียวแล้วถ้าไปต่อแค่เร่งถ้าไปไปต่อก็สตาร์ทใหม่
อ่า
ก็ไม่ใช้นี่ เอ๊ะเลี้ยวซ้ายขวา ไปตรงตามโอเค ยาตัว เองก็เดี๋ยวจะต้องไปตรงกลับ ยา ส่วนตัวนี้ parking brake นะครับจอดนิ่งได้ครับผมเบรกมือ
อ๋อล็อกล็อกไว้
ผมเบรกมือตัวนะครับเข้าออก อ่า ล็อก เราเปิดแค่ถึงรอบ ล็อกคอก็ลงมาซ้าย เบรกวิ่งที่ที่เดียว
หมด
โอ้เดี๋ยวนี้ซื้อรถไม่ใช่ว่าซื้อแล้วขี่ได้เลยนะไม่ใช่ง่ายๆนะโอ้ที่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
ถ้าไม่ถ้าไม่รู้รีโมทไปไม่ได้
โอ้ ความรู้ใหม่เอี่ยมเลย ไม่ง่ายๆนะครับซื้อรถนะครับไม่ใช่ว่าขี่ได้เลยนะครับจะต้องรู้ระบบ รีโมงรีโมทนะครับ การเปิดการสตาร์ทยังไงนะครับ
การออกแล้ว
ยิ่งเรามันยุคอนาล็อกด้วยมาเจอดิจิตอลรุ่นใหม่ๆนี่ยุ่งเลยนะฮะ
พอเราเลิกใช้เราก็กดแค่ตัวล่าง
แจ
เบิกเลิกเบิกเลิกเบิกเลิก
ยังไงวะ อ้าว
<laughs> เออ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นนะคะข้างหน้าลงไม่ได้นะ
เรื่องนี้ อ่า
โอเคเรียบร้อยพี่ขอบคุณ
ครับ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  อ่าฮะ
ใส่หมวกเข้ากันไหม
โอ้โห
เอาอะไรได้ ไปเดี๋ยว
อ๋อคนนี้คนที่เก้า
ใช่ ตอนนี้ก็ต้องขับรถยนต์กลับไง
ต้องพกรีโมทไปด้วย
อ๋อ
เวลาขี่รีโมทใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้
อ๋อตะกี้นี้ได้ใช่ไหม
แต่เวลาถอดเลยต้องออกด้วยนะ
ไป
เรียบร้อย
ครับ
ถ้าไม่โทรบอกนะ
แต่ว่า